อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม้ มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง จงรู้จักหมั่นถนอมรักษาหัวใจตน ท่านผู้ฟังครับ มนุษย์เราทุกคนนั้นเมื่อได้เกิดขึ้นมาแล้ว และเมื่อต้องเผชิญกับโลกใบนี้ สัจธรรมอย่างหนึ่งของโลก ที่เราท่านทุกตัวคน มีโอกาสที่จะได้พบเจอ มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นได้เจอ ในสังคมคนรอบข้างในการดำเนินชีวิตของเรานี้ นั่นก็คือ ต่อให้ว่าเรานั้นจะเป็นคนที่แสนดีมากแค่ไหน แต่ทว่าโลกใบนี้ก็จะแกว่งเอาคนที่ไม่ดีเข้ามาให้เราได้พบได้เจออยู่เสมอ และก็เป็นเรื่องที่จริงอยู่ว่าการเป็นคนดีนั้นไม่ได้เป็นเครื่องการันตี และจะเป็นสิ่งที่สามารถจะรับรองได้ว่า จะทำให้เรานั้นไม่ต้องพบเจอกับคนที่ไม่ดี หรือจะทำให้คนไม่ดีไม่สามารถเข้ามาในชีวิตของเราได้ แต่หากว่าการที่เราเป็นคนดีนั้น ก็จะเป็นเครื่องป้องกันรักษาตน อย่างแรกก็คือการรักษาจิตรักษาใจของเรานี้ ไม่ให้มีความขุ่นมัว ไม่ให้มีความเศร้าหมอง หรือถูกชักนำไปตามบุคคลนั้นๆ ก็ดังที่ได้เคยแนะนำไปแล้วในหลายๆครั้งนั่นแหละครับ ว่าการจะเป็นคนดีนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนโง่ การที่เรานี้เป็นคนที่มีความมั่นคงในคุณงามความดี ก็จำเป็นที่จะต้องมีปัญญารู้รักษาตนครับ และปัญญาที่ว่านี้สิ่งที่ดีที่สุดนั้นก็คือการมีปัญญาที่รู้เท่าทันความเป็นจริง เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงของโลก คือเราจะต้องรู้และก็จะต้องเข้าใจว่า บนโลกใบนี้นั้น ผู้คนรอบข้างหรือว่าบุคคลใดๆก็ตาม ก็ย่อมที่จะมีทั้งคนรัก คนชื่นชม และก็แน่นอนว่าย่อมจะมีทั้งคนที่รังเกียจเราเช่นกันครับ มีคนที่อิจฉาเรา และก็จะมีคนที่ดูถูกเรา ก็เป็นเช่นนี้กันทั้งนั้น ต้องทำความเข้าใจว่า เราในขี้ปากของคนอื่นนั้น ไม่ใช่ตัวตนของเราในแบบของเราอย่างแท้จริง ทำความเข้าใจสัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ ก็ลองคิดดูว่าคนเรามีตาเหมือนกัน แต่ก็ยังมองไม่เหมือนกัน มีปากเหมือนกัน ก็ยังพูดไม่เหมือนกัน มีจิตใจเหมือนกัน ก็ยังคิดไม่เหมือนกัน มีเงินเหมือนกัน ก็ยังใช้ได้ไม่เหมือนกัน เป็นคนเหมือนกัน ก็ยังใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน หากว่าเราคิดว่ามันคือความสุข ก็จงแสวงหา หากว่าเราคิดว่ามันคุ้มค่า ก็จงรักษาไว้ หากว่าเราคิดว่ามันคือวาสนา ก็จงถนอมเถิด ชีวิตของคนนั้นไม่มีหรอกครับที่จะไม่ทุกข์ เมื่อใดที่เจอกับความทุกข์ ก็ขอให้กัดฟันทนเอาไว้ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เมื่อทุกข์มันสิ้นแล้ว สุขก็ย่อมจะเกิด มันก็เป็นสัจธรรมความจริงเช่นนี้ ไม่มีการงานใดที่ทำแล้วจะไม่เหนื่อย เมื่อใดที่เหนื่อยก็ขอให้หาเวลาพัก พักแล้วก็จะหายเหนื่อย เพราะทุกข์ก็จึงเรียกว่าชีวิต เพราะสิ่งที่ได้มานั้นแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย คุณค่าก็จึงจะเกิดขึ้น วันใดที่ตายจากโลกนี้ไป มีเงินมากเพียงใดก็เอาไปด้วยไม่ได้ มีรถหรูเพียงใดก็ขับไปด้วยไม่ได้ ตำแหน่งสูงส่งเพียงใด ก็เอาไปเบ่งในยมโลกไม่ได้ ใช้กายนี้เป็นเนื้อนาบุญ สร้างบุญสร้างคุณธรรม ถนอมกายนี้ไว้สร้างคุณงามความดี สร้างสมบุญบารมี อะไรที่ใช้ประกอบกายนี้หายาก ต่อให้จะหามาได้ มีเงินก็ใช่ว่าจะหามาเปลี่ยนใหม่ได้เหมือนเดิม โลกนี้ก็มีสองสิ่งที่หายากมาก ไปสวรรค์ก็ว่ายาก พึ่งพาคนอื่นกลับยากยิ่งกว่า โลกนี้มีสองสิ่งที่ขมขื่นมาก ยาสมุนไพรที่ว่าขม แต่การไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สมบัติจุนเจือชีวิต กลับขมขื่นมากยิ่งกว่า โลกนี้มีสองสิ่งที่อันตรายมาก แต่ทว่าใจของคนนั้นกลับยิ่งอันตรายมากกว่า โลกนี้มีสองสิ่งที่บางมาก เช็คธนาคารที่ว่าบาง น้ำใจของคนกลับบางมากยิ่งกว่า หากว่าจิตใจของเราดีแล้ว อะไรก็ดีตาม อย่าได้ปล่อยให้นิสัยเป็นใหญ่กว่าความสามารถ ยิ่งมากด้วยความสามารถด้วยแล้ว นิสัยที่เลวๆก็ควรจะยิ่งน้อยตาม คนที่จิตใจดีย่อมจัดการเรื่องราวได้ดี ก็จึงจะเรียกได้ว่าจะเด็ดบัวก็ไม่ให้ช้ำ จะกรวดน้ำก็ไม่ให้ขุ่น และจิตใจที่ดีของเรานี่แหละครับก็คือทรัพย์ติดตัวที่ใช้ได้ไม่มีวันหมด การมีชีวิตอยู่นั่นก็คือกำไรแล้วหาเงินได้เท่าไหร่ก็เหมือนกับการเล่นเกมสุขภาพที่ดีก็คือจุดหมาย ความสุขในชีวิตก็คือเส้นชัย เพราะหลังจากวันนี้ก็ไม่เกิน100 ปีหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นผมเป็นเราเป็นท่านเป็นเธอ ต่างคนก็ต่างต้องไปนอนในที่ของเราทั้งนั้น ฉันนอนในที่ของฉันเธอก็นอนในที่ของเธอ จะสรรหาคำที่ดีที่หวานหูมากสักเพียงใดก็เอามาสื่อสารให้เธอฟังอีกต่อไปไม่ได้ ก็เพราะว่าเรานั้นต่างคนก็ต่างหลับไหลกันไปนานแสนนาน เคารพผู้มีพระคุณถนอมคนที่คอยค้ำจุน ก็เพราะว่าเวลาของเขาและเธอ ยิ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไปก็ยิ่งจะค่อยๆน้อยลงทุกที ทุกครั้งที่เราได้ฉีกปฏิทินทิ้งก็มีเพียงอายุของเราเท่านั้นล่ะครับที่เพิ่มขึ้น แต่ทว่าเวลาของเรานั้นก็กลับลดลง ฉะนั้นแล้วก็จึงอยากที่จะขอฝากเอาไว้ว่าในช่วงชีวิตของเรานี้ก็อย่าได้แก่งแย่งอย่าได้ใช้วาจาเชือดเฉือนกันให้มากนักเลยครับ ก็เพราะว่าคำพูดนี้มันก็เหมือนกันกับดาบแทงเข้าวันนี้ได้วันหน้ามันก็อาจจะย้อนกลับ ก็ขอให้ได้เชื่อกันเถอะครับว่า แรงเหวี่ยงของกรรมนั้นมันไม่มีเหตุที่จะบังเอิญ ขอให้ได้ใช้ความเข้าใจโอบอุ้มคนรอบกายให้ใช้ความรักความเมตตาความปรารถนาที่ดีต่อกัน หลอมละลายความแค้นเคืองในใจ ไม่ว่าจะทั้งเธอและฉันไม่ว่าจะเป็นใครที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานี้ เมื่อได้มาพบเจอกันก็มาเจอกันได้เพราะบุญสัมพันธ์กรรมเกี่ยวเนื่องกันด้วยกันทั้งนั้น ก็ขอให้มีความรักความเมตตาความปรารถนาที่ดีแก่กัน คิดว่าตัวของเรานี้ก็สามารถจะผิดพลาดได้ในทุกขณะทุกโอกาส คนอื่นๆเขาก็สามารถจะผิดพลาดได้เช่นกัน อะไรที่ให้อภัยแก่กันได้ก็ควรที่จะให้อภัยแก่กัน อะไรที่สามารถจะปล่อยผ่านได้ก็ขอให้ปล่อยมันผ่านไป ขอจงอย่าได้ทับถม อย่าได้ซ้ำเติมไม่ว่าจะเป็นเขาหรือใคร ขอให้ได้คิดไว้ว่าเราไม่ชอบให้ใครมาทำอะไรกับเราแบบไหน ก็อย่าได้ไปทำแบบนั้นกับคนอื่นเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ได้คิดว่าเขาเหล่านั้นเราท่านทุกคน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ในวัฏสงสารอันแสนยาวนานนี้ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ก็สามารถจะผิดได้พลาดได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วอะไรที่สามารถจะให้อภัยแก่กันได้ เมตตาแก่กันได้ ก็ขอให้จงได้ทำเสียครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่จะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย และในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ในเวลาที่ชีวิตย่ำแย่จะต้องแก้ด้วยวิธีคิดบวก ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอให้ได้จำไว้เสมอว่า เวลาในชีวิตของเรานี้ก็คือของขวัญอันแสนล้ำค่า ในบางวันบางเวลาก็อาจจะดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ แต่ทว่าในชีวิตของคนเรานี้ก็ล้วนประกอบไปด้วยช่วงเวลาสั้นๆมากมาย และแต่ละช่วงเวลานั้นก็ได้ให้โอกาสเราว่าจะมองในมุมที่ดี หรือมุมที่เลวร้าย การที่ได้ยึดติดกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต ก็ถือเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์ ก็เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นและผ่านไปแล้วนั้น เราไม่สามารถจะตามไปแก้ไขอะไรได้ ก็ขอให้เราได้พึงระลึกไว้เสมอ ว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ก็เป็นของขวัญอันแสนล้ำค่าที่ได้เปิดโอกาสสำหรับสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเราได้อีก และความผิดพลาดในวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าในวันหน้าเราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ บางเรื่องราวหรือบางคนที่อาจจะทำให้เราโกรธหรือเครียดมากจนเกินไปในวันก่อน ครั้นมาวันนี้เราก็อาจจะลืมเรื่องราวหรือคนคนนั้นไปแล้ว ก็ขอให้คิดไว้ว่าอย่าได้ปล่อยให้เหตุการณ์เพียงเรื่องเดียวมาควบคุมชีวิตของเรา ขอให้จงเรียนรู้ที่จะมองข้ามช่วงเวลาที่ผิดหวังหรือทุกข์ใจ ให้โอกาสอีกมากมายที่รออยู่ข้างหน้า และต้องดึงตัวเองให้หลุดออกมาจากความทุกข์ในวันที่แย่ๆ หากว่าเรากำลังอยู่ในห้องทึบที่ตลบอบอวลไปด้วยความคิดในแง่ลบ ด้วยบรรยากาศที่มีแต่ความขุ่นมัว ก็จะทำให้ความคิดของเราหยุดนิ่ง และก็จะจมดิ่งลงสู่ทัศนคติในเชิงลบทั้งหลาย ซึ่งก็มีแต่จะทำให้สถานการณ์นั้นย่ำแย่ลงไปอีก ดังนั้นหากพบว่าตัวของเราเองชักจะจมปลักอยู่กับความท้อแท้ความผิดหวัง ก็จงอย่าได้ปล่อยให้ตนเองได้ติดอยู่กับความทุกข์ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะมืดมนเพียงใด แต่เราจะต้องหาวิธีการทำบางสิ่งบางอย่างที่ช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ ก็อย่างเช่นรับประทานในสิ่งที่ตนชอบ อ่านข้อความหรือบทความที่ให้กำลังใจ หรือจะโทรศัพท์ไปหาเพื่อนหรือคนที่รัก ออกไปเดินเล่น ปลูกต้นไม้ หรือสิ่งอื่นอีกมากมาย ก็ไม่สำคัญว่าสิ่งดีๆนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ขอเพียงแต่ว่าสิ่งนั้นสามารถจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ และก็จะช่วยดึงให้หลุดออกจากบรรยากาศที่ทำให้เกิดความคิดในแง่ลบ เมื่อถอยออกมาจากเหตุการณ์นั้นสักระยะหนึ่ง แล้วลองมองย้อนกลับไปใหม่ ทีนี้ก็อาจจะช่วยทำให้เราได้มองเห็นทางออกของปัญหาเหล่านั้นก็ได้ครับ และก็ขอให้เรานี้ได้ลองตั้งเป้าหมายทำในสิ่งที่ทำได้ไม่ยากนัก ก็ลองมองหาสิ่งที่ง่ายๆที่เรามีอยู่ในความสามารถที่จะทำได้ ก็เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ก็อย่างเช่น หากเผชิญกับปัญหาทางด้านการเงิน ก็อาจจะใช้เวลาพิจารณางบประมาณ และก็ดูว่าสามารถจะลดค่าใช้จ่ายในส่วนใดได้บ้าง หากว่ามีปัญหาในเรื่องของการทำงาน ก็ลองมองดูศักยภาพที่มีอยู่ในตนเอง แล้วก็เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆที่สามารถจะทำได้ไม่ยาก หยิบมาทำก่อนเพื่อช่วยให้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่ามีทางเป็นไปได้มากขึ้น และต้องเปลี่ยนมุมมองของเราให้เป็นผู้ที่มีความคิดในแง่บวก เมื่อใดก็ตามที่เริ่มหมกมุ่นอยู่กับความคิดเชิงลบ ก็ให้รีบถอนตัวออกมาทันที และให้เปลี่ยนมุมมองเสียใหม่ โดยการที่เรามองปัญหาในอีกด้าน มองเรื่องที่มันแย่ๆให้เป็นแง่บวก การที่เรามีรอยยิ้มและอารมณ์ขัน ก็จะช่วยให้สถานการณ์นี้คลี่คลายลงได้มาก ก็ให้เราหัดที่จะยิ้มและหัวเราะกับเรื่องที่มันเครียด โดยมองว่าชีวิตนี้ก็คือการเรียนรู้ มองว่าทุกประสบการณ์นั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นครูสอนเราให้แข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้ ก็จึงเป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม การที่เราจะเปลี่ยนมุมมองให้เป็นผู้ที่คิดบวกจนติดเป็นนิสัยได้นั้น ก็จะต้องอาศัยความกล้าและความอดทน ความเพียรฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่เป็นเชิงบวก แล้วเราก็จะพบเห็นโอกาสต่างๆอีกมากมาย ให้เลือกก้าวเดินไปข้างหน้า และจะสามารถควบคุมชีวิตของตัวเราเองให้มีความสุขและเป็นไปในทางบวกได้ตามที่คิดครับ และสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั้น ก็คือจะต้องหยุดคิดในแง่ลบ คำพูดนี้ฟังดูแล้วก็ดูเหมือนจะง่าย แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก อย่างไรก็ตามก็เป็นความจริงที่ว่า การที่เราหยุดความคิดในเชิงลบ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ ก็เปรียบทำนองเดียวกันกับรถยนต์ หากว่าได้ขับเคลื่อนไปโดยไม่มีห้ามล้อ ก็อาจจะถลำจนเสียหายและตกเหวได้ การที่เราได้หยุดความคิดในแง่ลบ ก็อาจจะทำได้หลายวิธี ก็อย่างเช่นถามกับตัวเองว่า เหตุการณ์นี้จะมีความสำคัญกับเราไปตลอดทั้งปีเลยหรือไม่ และถ้าไม่แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปกังวลหรืออารมณ์เสียมากมายไปกับสิ่งนั้น แต่ถ้าคำตอบคือใช่ ก็ต้องลองพิจารณาดูว่ามีขั้นตอนใดบ้างที่สามารถจะทำได้ในขณะนี้ เพื่อที่จะปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้น หากว่าในวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อใจกับวันที่แย่ๆ ก็ลองใช้วิธีการที่ได้กล่าวมานี้ คืนความสุขและรอยยิ้มกลับมาสู่ตัวของเราเอง เปลี่ยนวันที่เป็นสีเทาให้เป็นวันที่สดใส แล้วเราก็จะได้พบว่าการที่ได้มองโลกในแง่บวก ก็จะช่วยให้อะไรๆง่ายขึ้นมามากเลยทีเดียวครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะเกิดประโยชน์กับตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ